เจ้าเทเลอร์นะครับ มาดูปลา อ่ะอยากดูแล้วก็ดูไปเลยลูก มาคว้าขี้มูกโชว์ทำไมล่ะ <laughs> สิงห์ไฮบริดเฮ้ยเท่ว่ะ อ๋อนี่ปลาสิงห์ ไฮบริดด้วยมีไฮบริดด้วย ออกแนวปลาคาร์ฟเลยนะเนี่ย นี่สิงห์ธรรมดา200เลยเว้ย ไหนเราจะเอาอะไร
ไม่รู้จะดู
ดูเหรอนี่ปู กุ้ง
โคตรใหญ่ ตัวใหญ่
กุ้งเฮ้ย กุ้งสีอ่ะ เมื่อก่อนตอนพ่อเป็นวัยรุ่นนี่เขาต้องแบบกุ้งสีอย่างนี้เลยนะ เวลาตั้งชื่อ Facebook ต้องกุ้งสีด้วย อ๋อนี่ปลาหมอสีนี่ ปลาหมอสี แต่เราเอาอะไรไปเลี้ยงเราก็ตายหมดเลยนะเลยสงสารมันนะไม่เอาไปแล้วบอก ปลาตะเพียนหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อ๋อปลามังกรโอ้ ปลามังกรเงิน สวยไหมพ่อเคยเลี้ยงรอบหนึ่งนะอันเนี้ย ต้องซื้อหนอนแดงมาให้มันกินด้วยนะอันเนี้ย ขี้เกียจเปลี่ยนน้ำแล้วเอาตัวเล็กๆก็ได้หรอ เกียจเปลี่ยนน้ำแล้ว ไหน ดูดิ อันนี้ปลาในบ่อด้วยแหละปลาช่อน ปลาช่อนนา ลูกปลาช่อน ตัวละเท่าไหร่ไม่รู้เขาไม่บอกราคา แต่ตัวนี้ใหญ่ โอ้ ปลาทองตระกูลปลาทอง แต่ไม่ใช่ปลาทองหรอกมั้งตัวใหญ่เกิน เทเลอร์แม่มาซื้อปลากัดที่นี่ใช่ไหม ใช่ไหมซื้อปลากัดที่นี่ใช่ไหม มาซื้อตู้ปลากัดด้วย ว้าว เทเลอร์จะไม่เอาอะไรเลยใช่ไหมตอนนี้ไม่เอา ปลาเทวดาเนี่ย มันเคยโดนไล่มันเคยไปไล่ทำร้ายเขาด้วยนะปลาเทวดาเนี่ยที่เราเคยเลี้ยงจำได้ไหม
ไม่ ก็
อะไร
มันมีกุ้งด้วย
ไหนกุ้งไหนอ๋อนี่ไงกุ้งอ่ะ
บอมยอมแดงอันนี้โห ใช่
ปลาครับจักรพรรดิ60 บาท เนี่ย
อันนี้เอวา
โอ้สิง300
อันนี้เรา
เขาดูจากอะไรครับ300 120 150 200
พี่เอวา
อันนาริวกิน
ไปเลย
อันนี้ปลาริวกิน ตัวละ500 บาท ผมก็ไม่รู้ว่ามันโอ้แต่ท้องมันป่องมากเลยนะ อูริวกิน500 บาทต่อตัว โอ้ อยากเลี้ยงสักตัวมันกลัวมันตายเหมือนกันนะ โฮเมดนี่ถูกหน่อย50 บาท
ดูฝั่งนี้หมดแล้วไปดูฝั่ง
เอาไปดูฝั่งโน้นไปดูฝั่งโน้น
อันนี้
ตัวกระจิ้วหลิวเอง10 บาท <laughs> ตัว10 บาทปลาซิว ข้างอะไรอะข้าวหวานใหม่ อะไร หอยเชอรี่
น้อย
กุ้งน้อยเออกุ้งน้อยกุ้งเชอรี่ตัว15 บาท15 บาทเลยนะ
อันนี้
อันนี้บลู
กุ้ งเหมือนกัน
กุ้งตัวเล็ก แต่ถ้า
กุ้ง
เอามาทำกุ้งเต้นอ่ะ
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็สีเหลืองอันนี้สีเหลือง
กุ้งใช่ไหมเนี่ย
กุ้ง
ซูมให้ดูดิ โอ้กุ้งจริงว่ะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยเล็กเล็กอะไรเนี่ย
ปลา
โอ้โหมันจะเล็กไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนมีไหนวะ ซูมก่อนดิ ซูมไปยังไม่ชัดเลยเห็นไหมโอ้โห
ปลาจริงๆอันนี้ก็กุ้งนะแต่เป็นกุ้ง
ปลาเล็กเล็ก เล็กกว่าขี้ตาครับอันนี้อะไร
ปลาไม่ใช่กุ้ง
ไหน กุ้งเหรอขยับไปดิขยับเยอะอุ้ย
อันนี้ก็กุ้ง อันนี้ก็กุ้งแต่เป็นกุ้ง แดงขาวอันนี้เป็นกุ้งแดง
ซูชิกุ้งซูชิ กุ้งซูชิตัวละ15 บาท มีไหนวะเนี่ยอันนี้ซูมสุดแล้วนะเนี่ย โอ้โห
กุ้งไหม
อันนี้คือขนาดจริง
คืออะไร
<laughs> จอแล้วนะ
มันคืออะไร
ไหน นี่อะไรวะเนี่ย
<laughs>
อะไรนะซิลเล็กปลาซิลเล็ก อันนี้อะไรมันอ๋อนี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรละนี่เป็นปลาเล็กหมดเลย
นี่ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ปลาซ็อกเกอร์
มันดูดอยู่นะ
ใช่มันดูดมันทำความสะอาดตู้
อันนี้คือ ปลาตาย
ไม่ตายหรอกตายไหม
หัวขาดมันจะตายได้ไงจะตายเหรอ
เออมันโดนปลาดุกกินหรือเปล่าเนี่ย เออตัวมันขาดแล้ว
มันตาย
มันตายแล้วมีใบไม้ด้วย
นะ
อะไรนั่นปลาอะไร
ปลาที่
นั่นปลาชะโดเว้ย อ๋อเป็นลูกปลาชะโด
นี่ปลาทอง
พอแล้ว
ทองวัน ใช่
โอ้โหนี่ ส่วนมากจะเป็นปลาที่มีค่าเนาะ โอเคละอ่ะเดี๋ยวว่าไม่เอาใช่ไหมดูเฉยๆใช่ไหม
ดู
มีความสุขไหมใช่ไหมมีความสุขไหมครับ
นี่
มาดูอีกไหม
อันนี้ก็ตัวใหญ่มาก
มาดูอีกไหมจะมาดูอีกไหม
ไม่รู้อันนี้ตัวใหญ่มาก
อันนี้คือปลาคาร์ฟเหมือนใหญ่มาก ชอบไหมวันนี้พ่อพามาดูชอบไหม
ชอบ
เออแล้วก็พามาเดินดูคนเดินด้วย
ยังไม่ได้ดูข้างหน้าเลยยังไม่ได้ดูข้างหน้า
ดูข้างหน้าเอาดูข้างหน้า
มันมีปลาอะไรบ้าง
อันนี้เขาเลี้ยงต้นไม้หรือเปล่า
แดง มีปลาด้วย
ต้นไม้น้ำเห็นไหม35 บาท
มีปลาด้วยนะ
เออ
ปลาแดงๆด้วย
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน